สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามแนวทางนะครับลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ กับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้าคัดให้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็มาดูแนวทางเนาะนะครับวันนี้ก็ลงให้ล่าช้าหน่อยนะครับสำหรับแนวทางวันนี้ ก็ไม่อยากจะแก้ตัวหรอกเนาะนะครับพูดไปก็เท่านั้นแหละ นะครับ ว่า เรามาดูลาวทีวีเลยนะครับสำหรับแนวทางนะครับเมื่อวานนี้ก็ถือว่าทีวีเข้าเนาะนะครับไปหลุดลาวสตาร์นะครับ ก็มารับชมแนวทางใหม่กันเลยนะครับของวันที่สิบหกเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ไม่ได้อันเก่ามาให้ดูเนาะนะครับ ก็มาดูชุดวินนะครับลาวทีวี วันนี้ผมให้ที่ สี่สาม ศูนย์หนึ่งเจ็ด แนวทางชุดวินนะครับ ชุดเล็กเด่น เลขเด่นผมให้ที่ สี่กับสาม เน้นในที่เลขสี่นะครับก็จอดที่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง แล้วก็ สี่เจ็ด ครับ สองชุดนะครับ ต่อไปครับสามชุด ส่วนตัวเจาะ สามตัวนะครับผมเจาะให้ที่สี่ ผิดเนาะ เจ็ดสี่ศูนย์ แล้วก็ เจ็ด สี่หนึ่ง กับเจ็ด ครับขอไปครับเสียงขาดไปเนาะนะครับ ครับก็มาทวนกันอีกรอบเนาะลาวทีวีนะครับชุดวินผมให้ที่สี่สามศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับเลขเด่นในที่สี่นะครับ เลขเด่นในที่สี่กับสามในหน้าที่เลขสี่ ส่วนตัวเจาะเจาะให้สามชุดนะครับสี่ศูนย์ สี่หนึ่งแล้วก็สี่เจ็ดนะครับสามตัวผมเจาะให้ที่ เจ็ดสี่ศูนย์กับเจ็ดสี่หนึ่ง นะครับก็เน้นในที่สี่หนึ่ง สี่ศูนย์กับ สี่เจ็ดเป็นชุดรองนะครับ ครับต่อที่ลาว HD นะครับ ลาว HD วันนี้ชุดวิน ผมให้ที่ แปด สี่ เก้าศูนย์หนึ่ง เลขเด่นนะครับผมให้ที่แปดกับสี่ ก็เน้นในที่เลขแปดนะครับ เจาะสามชุดนะครับแปดเก้า แปดศูนย์ แล้วก็แปดหนึ่ง สามตัวนะครับเจาะไอที่ สี่แปดหนึ่ง สอง แปดสี่ ตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นในที่แปดหนึ่งนะครับ ส่วนแปดเก้ากับแปดศูนย์เป็นชุดรองนะครับ สำหรับลาว HD ถ้าใครต้องการเพิ่มเติมก็จับเอาในชุดวินเลยนะครับ กลับไปกันต่อที่ ลาวสตาร์ กับลาวสตาร์นะครับอันนี้ชุดวินผมให้ที่ ห้าหก เจ็ดหนึ่งสอง เลขเด่นคือห้ากับหก เน้นไอเน้นในที่เลขหกนะครับ ก็จะเป็นหกเจ็ด หกหนึ่ง แล้วก็หกสอง สามตัวจับให้ที่สองหก หนึ่ง แล้วก็สองหกเจ็ด ครับ ตัวที่ผมเน้นได้ผมเน้นได้ที่หกเจ็ดนะครับหกเจ็ดส่วนหกหนึ่งหกสองเป็นชุดรอง เล่นหกระวังเลขเก้าด้วยนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ สิบห้า เดือนห้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอไปครับวันที่ สิบหก เดือนห้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ